เมื่อเรามีแฟนนะคะ ถ้าเราจับมือหรือว่ากอดกับแฟนนะคะ แต่ว่าไม่มีเพศสัมพันธ์กัน อยากจะทราบว่าเป็นการกระทำที่ผิดหรือไม่อะคะ
น้องตอบหน่อยสิครับว่าใครคิดว่าผิดยกมือขึ้นสิครับ ไม่มีครับเพราะฉะนั้นน้องๆก็คิดว่าการกระทำอันนี้เป็นการถ่ายทอดความรักซึ่งกันและกันได้ใช่ไหมครับ ผมถามต่อครับน้องๆครับการกระทำอันนี้ก็น่ารักดีแต่ถ้าเกิดไปทำกัน2ต่อ2ในบริเวณที่ลับตาคนอื่นอาจจะนำไปสู่กิจกรรมมากกว่านี้ไหมครับใครคิดว่าใช่ ยกมือสิครับ โอเคครับขอบคุณครับ เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นไหมครับว่าการกระทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ในบางมุมมองมันก็ดีนะ ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดผิดที่ผิดเวลาบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่อยากจะให้เกิดก็เกิดขึ้นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นว่าบางครั้งบางคราผู้ใหญ่เขาจึงบอกน้องๆว่าอย่าไปทำอะไรที่เกินเลยนะอย่าแตะต้องเนื้อตัวกันนะแต่ปัจจุบันเรานั่งมองเห็นว่าในสังคมของเราไม่ว่าหนังละครหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันกำลังตอกลิ่มสังคมเราใช่ไหมครับให้เห็นพฤติกรรมแบบนั้นว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาใช่ไหมครับแล้วสำหรับน้องบางคนซึ่งยับยั้งชั่งใจไว้ไม่อยู่ก็อาจจะกระทำเรื่องพวกนั้นตามต่อไปจริงไหมครับ ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดน้องๆลองสิครับน้องๆลองชี้นำสังคมกันสักนิดหนึ่ง ชี้นำสังคมไปในทางที่น่าจะดีขึ้นน่าจะไม่เกิดปัญหาวัยรุ่นว่ามีแฟนกันแล้วรักกันแล้วแล้วมีเพศสัมพันธ์แล้วทอดทิ้งกันจากการที่เราไม่ได้คิดอะไรมากเลยนะเราก็แค่จับต้องมือกันจริงไหมครับ เพราะน้องๆทราบไหมครับว่าจากการศึกษาวิจัยของดูเล็ก Global Sex Survey ซึ่งถ้าเกิดใครติดตามจะรู้ว่าการศึกษาวิจัยอันนี้เราทำครอบคลุมครับทุกๆกลุ่มทุกๆราย และในน้องวัยรุ่นนี้เราพบ3ปัจจัยซึ่งทำให้ผู้หญิงมีเพศสัมพันธ์ครับปัจจัยที่1คิดว่าเขารักเรา ปัจจัยที่2คิดว่าเราพร้อมแล้วที่จะรักกันและเป็นของกันและกันได้ และปัจจัยที่3ก็คือบรรยากาศมันเป็นใจครับ เคยมีน้องๆเขียนจดหมายมาถามผมว่าจะปฏิเสธเขาอย่างไรถ้าเขาขอมีเพศสัมพันธ์ตอนที่เราอยู่กันลับตา2ต่อ2คำตอบก็คือ มันผิดตั้งแต่แรกแล้วล่ะที่ไปอยู่กันลับตา2ต่อ2จริงไหมครับ เพราะถ้าเกิดเราไม่ไปอยู่กันลับตา2ต่อ2เขาก็ขอเราไม่ได้จริงไหม จริงไหมครับสมมติว่าเขาขอพอดรักเรากลางสนามหลวงเนี่ย ก็คงไม่เป็นอะไรหรือเขานั่งคุยกับเราที่เป็นน้องๆผู้หญิงในบ้านที่เรามีคุณพ่อคุณแม่อยู่ก็ไม่เป็นไรจริงไหมครับแต่เป็นเพราะว่าเราไปอยู่ที่ลับตาคนไปอยู่ที่ทำกิจกรรมได้ให้น้องๆผู้หญิงนะครับเตือนด้วยความรักว่ารักใครเราคงไม่เป็นอะไรชอบใครก็ดีรักกันแล้วเรียนหนังสือดีไหมครับจะจับมือกันนิดหน่อยในโรงเรียนก็ยังน่าจะพอได้ถ้าครูไม่เห็นนะ ถ้าครูเห็นก็ตัวใครตัวมันครับเพราะผมไม่เกี่ยว นะแต่มันไม่ควรจะไปจับมือกันตามผับตามอะไรต่างๆจริงไหมครับหรือตามที่ลับตาเพราะฉะนั้นก็คงฝากไว้ได้แค่นั้นจริงไหมครับนะครับ